มีพระคุณเจ้ารูปหนึ่งเขียนถามมาว่าแถวบ้านอาตมานั้นเขาชอบเรียกเจ้าพ่อเข้าทรง ขอหวยขอเบอร์กันอาตมาเห็นเจ้าพ่อแสดงอาการกิริยาต่างๆเช่นแลบลิ้นปลิ้นตา อาตมาเห็นว่าลิ้นนี้ออกมาเกือบคืบการเข้าทรงนั้นวิธีเข้า เราไม่เห็นเพราะเป็นกายทิพย์แต่วิธีแสดงออกของคนถูกเจ้าพ่อเข้าสิงนั้นพูดก็ผิดเสียงธรรมดา อาตมาอยากทราบว่าเจ้าพ่อ เจ้าพ่อตึงตึงลิ้นออกมาดึงลิ้นออกมาหรือหรือยาวอย่างนั้น อ่า เรื่องเข้าทรงนี่เป็นเรื่องตอบยากครับในกรณีมี มีการทรงร้อยลายนะฮะ จะมีกายทิพย์มาทรงจริงๆอ่ะสักสองรายมั้ง อีกเก้าสิบแปดรายน่ะเป็นฮิปโนไท สะกดจิตตัวเอง สะกดจิตตัวเองอีกเก้าสิบแปดรายเนี่ย เพราะฉะนั้นเรื่องทรงนี่เราต้องระวัง บางทีในรายที่มีกายทิพย์มาเข้าทรงอีกนั่นแหละกายทิพย์นั่นก็หลอกหลอกคนไปเหมือนกันนี่ คือพวกผีปีโลงปีศาจเนี่ยกายทิพย์ชั้นเร็วๆเนี่ย อ้างว่าตัวเป็นพระอินทร์มาทรงก็มีอ้างว่าตัวเป็นพระพรหมมาทรงก็มีพระอินทร์พระพรหมที่ไหนจะมาทรงใจกะเลวลากล่างมนุษย์เหม็นๆอย่างนี้ โมโทถ้ามาใกล้โลกมนุษย์เนี่ยถ้าเหม็นมนุษย์ตั้งร้อยโยชน์ละกลิ่นไอมนุษย์นี่ขึ้นไปบนสวรรค์ร้อยโยชน์เหม็นเต็มทีแล้ว ทำไมมาทรงร่างมนุษย์ของเราหรอพระอินทร์พระพรหมน่ะ ท้าวจตุโลกบาลน่ะ ท่านเป็นสุขุมารชาติกินอาหารทิพย์อยู่ทิพย์ ที่ท่านมาในโลกมนุษย์ครั้งพุทธกาลบ่อยๆเนี่ยก็เพราะกลิ่นของศีลเนี่ยไปทวนลม กลิ่นของศีลน่ะพระอรหันต์มีเยอะครั้งนั้น แล้วก็พระพระพุทธเจ้าก็ทรงพระชนชีพอยู่เป็นประธาน เพราะนั้นเทวดาชั้นสูงๆจึงมาเฝ้าพระองค์ กลิ่นศีลไปทวนลมกลิ่นศีลกลบกลิ่นเหม็นของมนุษย์ นี่มาเฝ้าเพราะนั้น อาเทวดากายทิพย์ที่จะมาติดต่อ ติดต่อกับมนุษย์นะ เราต้อง เราเชื่อได้เฉพาะในกรณีที่ว่ามนุษย์คนนั้นอย่างน้อยต้องได้ฌานสมาบัติ ถ้าได้ฌานสมาบัติแล้วมาพูดกับเราเราเชื่อ ว่ามีกายทิพย์มาติดต่อด้วยถ้าไม่มี ยัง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 ก่อนอย่าเพิ่งเชื่อครับ ส่วนมากเป็นกรณีฮิปโนไทส์สะกดตัวเอง สะกดตัวเองพวกฮิปโนไทส์เนี่ย สำคัญนะพวกสะกดตัวเองเนี่ยแล้วก็ทำอะไรต่างๆผิดผิดปกติธรรมดาได้พวกฮิปโนไทส์เนี่ย หรือถ้าหากว่ามีกายทิพย์มาเข้าทรงจริง แล้วถ้ากายทิพย์นั้นมาอ้างว่าเป็นพระอินทร์พระพรหมแล้วก็ ก็เป็นกายทิพย์ ชั้นต่ำๆมาหลอกเราไม่ใช่กายทิพย์จริงๆมาหรอกไม่ใช่พระอินทร์พระพรหมมาจริงหรอก เพราะฉะนั้นพวกที่โดยมากมาเข้าทรงกับมนุษย์เนี่ยถ้ามาจริงนะ เป็นเทวดาชั้นลุกเทวดาภูมิเทวดา ไม่ใช่เทวดาชั้นสูงครับที่มาเข้าทรงอ่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่เทวดาชั้นสูง เอแล้วอย่างชนิดมาใบ้หวยมาบอกหวยนี่ด้วยยิ่ง ยิ่งสงสัยใหญ่ ยิ่งสงสัยใหญ่เราก็ไม่รู้ว่าจะมาเก้หรือมามาจริงแต่ทั้งนั้นทั้งนี้กายทิพย์ที่มาทรงน่ะกายทิพย์บางกายทิพย์ ก็ไม่ไม่ใช่เป็นสาธุชนก็มีนะ เพราะกายทิพย์ที่ไม่ได้มีศีลธรรมสูงอะไรก็มีก็เหมือนมนุษย์เรานี่แหละ มนุษย์ที่เป็นสาธุชนก็มีมนุษย์ที่เป็นอันธพาลก็มีเพราะนั้นกายทิพย์ที่เป็นอันธพาลก็มีไม่ใช่ไม่มีมีเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีบางทีไม่ใช่กายทิพย์ก็ด้วยซ้ำเป็นพวกเปรตอสุรกายมาทรงก็มี มีเหมือนกันนี่ก็พูดยากนะกายทิพย์ที่ดีเช่นพวกเจ้าพ่อเจ้าพ่อหูฝูงเนี่ยมาทรงก็มีอย่างเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยจริง เจ้าพ่อหลักเมืองนี่เวลามาทรงแล้วพวกนั่งทางในตรวจดูเห็นตรงกันหมด มาในรูปทรงอย่างไรก็รูปทรงอย่างนั้นใส่เสื้อผ้าอย่างไรจริง เจ้าพ่อหลักเมืองท่านเป็นกายทิพย์ชั้นสูงเป็นภูมิเทวดาชั้นสูงมีศีลธรรมสูง นี่แล้วก็มีท่านผู้หนึ่งนั่งดูบอกว่าเจ้าพ่อหลักเมืองชาติก่อนนะเป็นพระเป็นพระสงฆ์เรานี่แหละ <laughs> ว่างั้นนะเป็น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 พระสงฆ์เท็จจริงก็อยู่ที่ท่านแหละแต่ว่าอย่างขนาดเจ้าพ่อหลักเมืองเจ้าพ่อเขาตกนี่ พวกเจ้าพ่อเหล่านี้นะก็ดูมากเป็นกายทิพย์ชั้นสูงและเป็นกายทิพย์ที่มีศีลธรรมสูงด้วย นี่ แต่ท่านก็ไม่ได้มาทรงพร่ำเพรื่อแล้วนะระวังพวกที่จะแอบอ้างชื่อท่านหากินหลอกลวงชาวบ้านยังมีเยอะทีเดียวระวังพวกนี้ผมถึงบอกว่าในกรณีเรื่องทรงเนี่ยร้อยในร้อยรายนะมีจริงเพียงสองราย อีกเก้าสิบแปดรายนะฮิปโนไทบ้างหลอกเขากินบ้างต้มเขากินบ้าง ไม่ไม่ต้มเขากินก็ฮิปโนไทตัวเอง หลอกเนี่ยจะมีจริงเพียงสองรายสองกรณีอันนี้เราก็ต้องฟังหูไว้หูต้องพิจารณานานๆและทางที่ดีจะรู้ว่าจริงหรือหลอกก็ต้องเราไปเรียนวิชาธรรมกายจากวัดปากน้ำมาตอนนี้นั่งดูใครทรงก็จับจับได้แล้วเอามาแก้หรือมาจริงวิชาธรรมกายหลวงพ่อวัดปากน้ำเนี่ยเป็นวิชาที่ติดต่อกับพวกกายทิพย์ได้เลยเป็นเป็นประจักษ์สิทธิด้วย ถ้าไปเรียนสำเร็จมาแล้วนั่งธรรมกายเข้า เห็น วิญญาณถ้าเขากำลังทรงอยู่เห็นทีเดียวจะมีวิญญาณจริงๆมาเข้าหรือเปล่าหรือว่าไอ้หมอนี่มันหลอกนี่เห็นทีเดียว ถ้าธรรมาจริงก็เห็นรูปร่างมาเป็นหญิงเป็นชายเห็นทีเดียวเนี่ยเพราะฉะนั้นการจะพิสูจน์เรื่องทรงนี้ติดต่อพวกกายทิพย์ เวลานี้มีทางติดต่อได้ง่ายที่สุดคือไปเรียนวิชาธรรมกายแล้วเราก็เห็นด้วยตาตัวเองใครมาโกหกเราไม่ได้นั่งปุ๊บเห็นปั๊บเลย นี่วิชาธรรมกายนะครับต้องเรียนให้จริงและทำให้ได้นะนี่